ทำไมครับ
รักกันจนหน้าหมั่นไส้ นาทีนี้ไม่มีใครเกินเขาเลยจริงๆพลายคำน้อย ทำไมผมถึงพูดแบบนี้
คำน้อยครับก่อน คำน้อยครับ ครับ
ก็ดูเหตุการณ์สิครับหมั่นไส้เกินหน้าเกินตา จุบกันล่างแทบจะพัง
ครับเร็วๆคำน้อยครับ
เสน่ห์ของลุงโบ้นั้นเกินจะทาน
คำน้อยครับ
แก้มลุงโบ้หอมหวานมากขอบอก จุ๊บเอาจุ๊บเอา จนลุงโบ้ต้องบอกว่า พอแล้วคำน้อย
<laughs> คำน้อยครับก่อน คำน้อยครับ ครับ คำน้อยครับก่อน คำน้อยครับ
แอดมินเพจสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายถึงกับน้อยใจ ที่แอดมินกระโจนใส่อย่างเดียวเลย เคลียร์กับพ่อ แต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เอาชนะคำน้อยได้เลยก็คือเรื่องกินครับ มีของกินมาสั่งได้หมด คำน้อยยอม ผมหิวตลอดเวลาเลยครับ กินอะไรก็อร่อยไปหมด เขาตัวนี้แหละครับ พลายคำน้อย ขอฝากสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่าย ระบุสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ